สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูนะคะวันศุกร์ที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่นะคะจะต้องมารับและส่งการบ้านนะคะที่โรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูขอความร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเสียสละเวลาตรงนี้นะคะมารับการบ้านให้ลูกนะคะโดยปกติแล้ววันนี้เราจะต้องพบกันที่โรงเรียนใช่ไหมคะแต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่ถึงขั้นวิกฤตตอนนี้นะคะเด็กๆก็ต้องทำการบ้านหรือว่าเรียนรู้อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะโดยที่คุณครูเนี่ยจะส่งคลิปนะคะผ่านไปทางไลน์นะคะวันนี้นะคะครูขอแนะนำการบ้านของสัปดาห์ที่สี่มีดังนี้นะคะ จะเป็นหนังสือนะคะทั้งหมดนะคะเด็กๆสามเล่มนะคะเล่มที่หนึ่งคือเล่มเขียวนะคะการบ้านจะเริ่มจากหน้าแปดถึงหน้าสิบสี่จะมีทั้งหมดเจ็ดหน้า บางคนทำล่วงหน้าไปแล้วนะคะไม่เป็นไรนะคะแต่ทำไม่ถึงหน้าสิบสี่เด็กๆสามารถทำได้ครูเชื่อว่าทุกคนเก่งแล้วก็มีความพยายามที่จะทำ แบบฝึกหัดนะคะอีกเล่มหนึ่งเล่มนี้คือเชาวปัญญาเชาวปัญญาจะเป็นรูปภาพนะคะเด็กๆสามารถทำได้เช่นกันเพียงแต่คุณพ่อคุณแม่อ่านคำสั่งให้ฟังนะคะจะมีการบ้านสองหน้าคือหน้าหนึ่งกับหน้าสอง แล้วภาษาอังกฤษเล่มเล็กๆสีเขียวเล่มนี้นะคะ teacher จะเป็นคนอ่านให้ฟังเหมือนเดิมเด็กๆอย่าลืมนะคะอ่านออกเสียงตาม teacher นะคะ แล้วก็มีทับแก้วสัมพันธ์หนึ่งฉบับนะคะ ใบงานศิลปะหนึ่งฉบับนะคะเพราะฉะนั้นทับแก้วสัมพันธ์และใบงานทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะมีคุณครูน้อยกับคุณครูโรสนะคะจะมาแนะนำเด็กๆนะคะขอเชิญคุณครูน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณน้อยนะคะ พบกับคุณน้อยวันนี้คุณน้อยมีทับแก้วสัมพันธ์มาแนะนำนะคะ ในทับแก้วสัมพันธ์นี้เราจะได้รับในทุกๆวันศุกร์นะคะ สำหรับในทับแก้วสัมพันธ์ก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆนะคะแล้ว ก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ในแต่ละสัปดาห์ด้วยนะคะในที่สำคัญเลยทับแก้วสัมพันธ์นะคะจะมีนิทานนะคะนิทานสนุกๆนะคะอย่างฉบับนี้นะคะ ก็จะมีนิทาน ไปในทับแก้วสัมพันธ์รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่านให้ลูกๆฟังนะคะแล้วลูกๆก็นำนิทานที่คุณพ่อคุณแม่ เล่าให้ฟังมาวาดลงในทับแก้วสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เริ่มจากเป็นรูปทรงก่อนแล้วลูกๆก็ต่อเติมเป็น รูปต่างๆตามหนังสือในนิทานนะคะหรือบางฉบับคุณครูอาจจะมีนิทานเป็นเล่มๆให้กับลูกๆกลับไปบ้านนะคะก็เหมือนเดิมค่ะรบกวนคุณพ่อคุณแม่อ่านให้ลูกๆฟังนะคะแล้วลูกๆก็มาวาดลงในทับแก้วสัมพันธ์ระบายสีให้สวยงามแล้วก็นำมาส่งคุณครูนะคะเด็กๆในสัปดาห์ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอฝากเรื่องทับแก้วสัมพันธ์แค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับครูรสนะคะ วันนี้ครูรสมีงานศิลปะสร้างสรรค์มาแนะนำเด็กๆในการทำเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเด็กๆได้เรียนมาแล้วนะคะ เราจะใช้ศิลปะสร้างสรรค์ ในการ ฉีกปะมือของตนเองนะคะ ซึ่งตรงกับหน่วยการเรียนรู้นะคะศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้เราจะใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กในการทำงานนะคะ ทุกคนคงจะได้เรียนรู้และรู้จักมาแล้ว การทำงานกับสิ่งของต่างๆเนี่ยเพื่อพัฒนาของเด็กๆด้วย พัฒนาการด้านสติปัญญาอารมณ์ และการประสาทสัมผัสระหว่างมือกับสายตาด้วยนะคะ คุณครูมีอุปกรณ์มาแนะนำให้กับเด็กๆนะคะ ใบแรกเลยคือใบงานนะคะของศิลปะนะคะ ฉีกปะภาพมือนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระดาษสีที่คุณครูได้เตรียมแจกให้เด็กๆไปแล้วในกล่อง ในแฟ้มการบ้านนะคะ แล้วก็จะมีกาวนะคะ พร้อมกับดินสอนะคะ ทีนี้เราจะทำอย่างไร คุณครูรถมีวิธีขั้นตอนในการให้เด็กๆทำตามนะคะ เพื่อให้ตรงกับ อ่าสิ่งประดิษฐ์หรือที่เด็กๆจะประดิษฐ์ผลงานของตัวเองออกมานะคะ ขอเชิญพบได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะวางมือลงไปในกระดาษ แต่วันนี้ครูรถขอใช้ปากกามาร์กเกอร์นะคะ เพื่อจะได้เห็นชัดเจน เราจะทำก๊อปมือนั่นเองนะคะก๊อปมือของตนเองนะคะ เป็นรูปร่างของนิ้วมือของเราทั้งหมดเลยนะคะห้านิ้วมีกี่มือ มือหนึ่งมือมีห้านิ้วนะลูกนะ ลากเป็นร่างมือรูปร่างมือนี้ก่อนนะคะ อ่า อันนี้คือรูปร่างของมือครูรสถ้าเป็นเด็กๆทำที่บ้านก็จะเป็นรูปร่างมือของเด็กนะคะ พอเราได้รูปร่างของมือแล้วเราก็หยิบกระดาษสีของเรามานะคะ เราจะฉีกให้เป็นเส้นก่อนนะคะ เพื่อในการฉีกปะจะได้ง่ายขึ้น ฉีกกระดาษให้เป็นเส้นที่คุณครูได้เตรียมให้กับเด็กๆแล้วนะคะ พอฉีกให้เป็นเส้นเสร็จแล้ว อ่า อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะคะ อ่า เอาไว้เพื่อประมาณ กะว่าภาพมือของเราเนี่ยให้เสร็จสมบูรณ์เลยนะคะ คุณครูได้ฉีกกระดาษ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆที่บ้านก็คงจะฉีกเป็นนะคะ โดยการใช้กล้ามเนื้อมือของเรา พอฉีกเป็นเส้นเสร็จแล้วจะง่ายในการฉีกปะ ให้เด็กๆฉีกเป็นเส้นเล็ก ฉีกเป็นเศษเล็กๆแบบนี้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 นะคะ เออ ฉีกเป็นเศษแบบนี้ แล้วก็นำ มา ปะลงไปในภาพมือของเราเด็กๆคงจะทำเป็นแล้วก็เคยทำกับคุณครูชั้นอนุบาลสองแล้วนะคะคุณครูจะนำกาวที่เทจากขวดไว้แล้วคุณครูจะป้ายลงไปอ่าคุณเราจะเลือกนิ้วโป้งก่อนนะคะทากาวบางๆเด็กๆเวลาทากาวนะคะเด็กๆเช็ดตรงปากตรงนี้ด้วยการใช้กาวเราต้องเทออกจากขวดใช่ไหมลูกเด็กๆทำเป็นนะคะใช้จานรองเล็กๆนะคะแล้วก็นำเศษกระดาษนี้ปะลงไป อ่า เนี่ย การติดปะนี้จะเป็นศิลปะสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาความคิดและจินตนาการของเด็กๆนะลูกนะพร้อมกับ การประสานสัมพันธ์ระหว่างสายตากับมือของเรานั่นเองนะคะเราจะหยิบจะติดภาพหรือเราจะทากาวเนี่ยเราใช้นิ้วมือเราใช้มือของเราเป็นหลักเลยในการทำงานชิ้นนี้นะคะและประสาทตาตาสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาต้องสัมพันธ์กันนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะคุณครูได้ติดชิ้นสุดท้ายแล้วนี่คือผลงานที่เด็กๆฉีกปะภาพมือนะคะแล้วอย่าลืมนะคะเขียนคำว่ามือมออือมือของเราด้วยนะคะเป็นสระอือนะคะพยัญชนะมอม้าเด็กๆเขียนเป็นอยู่แล้วนะคะอ่านว่ามออือมือนะคะเป็นภาพศิลปะเวลาฉีกปะเสร็จแล้วนะคะติดภาพลงไปในภาพเนี่ยเด็กๆสังเกตดูได้นะคะนี่คือตัวอย่างของคุณครูนะคะจะไม่ชิดกันมากหรือถ้าให้เรียบร้อยก็คือเราจะกะหรือการฉีกกระดาษของเราเนี่ยให้เท่ากันนะคะพอติดภาพเสร็จแล้วก็จะเป็นผลงานภาพมือของเรานั่นเองนะคะ
ส่งกัน
นี่คือผลงานศิลปศิลปะนะคะเราฉีกปะภาพมือกันนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมส่งผลงานคุณครู ทางไลน์นะคะคุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพให้อ่าเสร็จแล้วก็ส่งนะคะส่งถึงคุณครูประจำชั้นเด็กๆห้องมะละกอส่งที่ครูน้อยนะคะห้องส้มโอส่งที่ครูโรสนะคะห้องกล้วยน้ำว้าส่งที่คุณครูโอนะคะเป็นผลงานทางศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้การประดิษฐ์งานฉีกปะมือของตนเองในวันนี้หน่วยเรื่องการเรียนรู้หนูคือใครเป็นการฉีกปะภาพมือของตนเองนะคะเสร็จแล้วเด็กๆส่งให้คุณครูประจำชั้นได้ดูนะคะคุณครูขอจบคลิปการ ประดิษฐ์ภาพมือแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ